The Truth เจาะลึกจริง
เจาะประเด็นวันนี้ค่ะ มาดูกันว่าอสส.จะสั่งฟ้อง 4 แกนนำผิดมาตรา 112 หรือไม่ หลังไปร้องขอให้ส.ศิวรักษ์มาเป็นพยานเพิ่มเติม โดยชี้ว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอ ณ เวลานี้ค่ะ ถือได้ว่าแกนนำม็อบคณะราษฎรแนวร่วมหลายคนต่างก็ถูกดำเนินคดีในมาตรา 112 ซึ่งแต่ละคนโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วหลายคดี หากว่าตัดสินมีความผิดจริงก็อาจจะต้องรับโทษจำคุกคนละหลายสิบปี ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ หลายคนจึงออกอาการส่งเสียงเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 มากันที่นายพริษฐ์หรือเพนกวินได้โพสต์ Facebook ไว้ค่ะว่าอัยการมีคำสั่งฟ้องผม พี่อานนท์และพี่สมยศในข้อหา 112 จากกรณีไปปราศัยที่การชุมนุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พวกผมจึงต้องไปขึ้นศาลอาญารัชดาเวลา 9 นาฬิกาคงต้องลุ้นว่าจะมีการฝากขังหรือไม่ขณะที่นายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนกล่าวเขาว่าเป็นการนัดที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อส่งฟ้องต่อศาลอาญารัชดาคดีการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสนามหลวงเมื่อวันที่ 19 และ 20 กันยายนปี 63 โดยจะมีการฟ้องร้องผู้ต้องหาหลายคน ซึ่งพ้นระยะเวลาการฝากขังแล้วและตามขั้นตอนก็ต้องส่งศาลรับตัวและมีการขอประกันตัว ต่อมาค่ะวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพนกวินอานนท์นำพานายสมยศพฤกษาเกษมสุขและนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือหมอลำแบงค์ 4 แกนนำแล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันชุมนุมเดินทางมารายงานตัวต่อพนักงานอัยการกรณีเมื่อวันที่ 19 ถึง 20 กันยายนปี 63 ผู้ต้องหาได้ร่วมกันชุมนุมกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์สนามหลวงและดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยุยงปลุกปั่นมาตรา 116 และข้อหาอื่นๆด้วยล่าสุดค่ะในวันเดียวกันนี้นายเพนกวินอานนท์สมยศและหมอลำแบงค์ก็เดินทางมายังศาลอาญาตามที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดนัดทั้งหมดเพื่อมาฟังคำสั่งฟ้องนายสมยศเปิดเผยค่ะว่าสู้คดีและขอปฏิเสธข้อหามาโดยตลอดหวังว่าวันนี้จะได้รับการอำนวยความยุติธรรมโดยเฉพาะการประกันตัว มีข้อสังเกตก็คือตำรวจแจ้งข้อหามาตรา 116 แต่ต่อมามีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือ 112 อย่างรวดเร็วพอส่งอัยการก็ใช้เวลาเพียงแค่ 10 วันพิจารณาส่งฟ้องศาล ซึ่งนายสมยศเห็นเขาว่าเป็นเรื่องไม่ปกติในการดำเนินคดี เกรงว่าจะใช้กฎหมายกลั่นแกล้งคุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชน ซึ่งก็ได้เตรียมยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดให้สอบสวนพยานเพิ่มเติม อาทินายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์และนายสมชายหอมละอเกี่ยวกับการดำเนินคดีมาตรา 112 ว่าเป็นการขัดพระราชประสงค์เป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะจึงอยากจะให้ทบทวนสอบเพิ่มเติม ส่วนหมอลำแบงค์ค่ะก็ได้เปิดเผยว่าการโดนมาตรา 112 นั้นเป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตแล้วครั้งแรกในปี 57 ครั้งนี้ถูกแจ้งจากเหตุการณ์วันที่ 19 กันยายนปี 63 ที่ไปปราศัยขอเป็นตัวแทนยื่นพรบนิรโทษกรรมและก็ไม่ได้กังวลเรื่องการถูกขังได้เตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวไว้ถึงครึ่งล้าน อีกคนหนึ่งค่ะนายอานนท์ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าวันนี้อัยการนัดพวกตนมาทั้งหมด 4 คนในคดีการชุมนุมวันที่ 19 กันยายน 63 ส่วนเพนกวินนั้นมีเพิ่มอีก1คดีก็คือคดีที่ชุมนุมม็อบเฟสซึ่งทั้ง2คดีได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้อัยการสอบพยานเพิ่มเพราะพนักงานสอบสวนสอบแต่ฝ่ายพยานผู้กล่าวหายังขาดฝ่ายผู้ต้องหาจึงขอให้สอบพยานเพิ่มเติมอีก3คนซึ่งพยานจะขอให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับมาตรา 112 และ 116 จะต้องรอดูว่าพนักงานอัยการจะรับหนังสือหรือส่งฟ้องเลย ส่วนการชุมนุมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นายอานนท์บอกเขาว่าไม่เกี่ยวกับคดีวันนี้เพราะการนัดคดีถูกกำหนดไว้ก่อน นายอานนท์ยังบอกอีกค่ะว่าถ้าไม่ติดอะไรจะไปร่วมชุมนุมซึ่งเป็นการชุมนุมเปิดศักราชน่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมเยอะอยู่แล้วมีหลายเรื่องที่จะต้องพูดคุยโดยเฉพาะเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลและคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐขัดขวางแน่นอนราษฎรเราก็มีความพร้อมเราเคยเจอสถานการณ์ถูกกดดันถูกปราบปรามมาพอสมควรคิดว่าเราพร้อมรับมืออยู่แล้วไม่ใช่การโหนกระแสม็อบพม่าเรื่องประชาธิปไตยเป็นเรื่องสากลอะไรที่เราสนับสนุนได้เราสนับสนุน อย่างไรก็ตามค่ะเพนกวินก็ได้เปิดเผยถึงข้อหาในคดีม็อบเฟสด้วยค่ะว่าจำไม่ได้ว่าข้อหาทั้งหมดมีอะไรบ้างแต่ที่สำคัญคือมาตรา 112 ก็ต้องยืนยันทั้งสองคดีเป็นการใช้กฎหมายเพื่อปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกแต่ถ้าจับทุกคนส่งฟ้องอยากจะถามว่านี่คือสัญญาณของชนชั้นนำจะไม่ยอมรับฟังเสียงของประชาชนใช่หรือไม่การเลือกใช้กฎหมายเป็นการปิดกั้นทำร้ายประชาชนฝ่ายเดียวขอย้ำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องส่งฟ้องเราใช้เสรีภาพการแสดงออกที่ได้รับการรับรองทางสากลไม่อยากให้กระบวนการยุติธรรมตกต่ำในสายตาประชาคมโลก ประชาธิปไตยไม่มีพรมแดนอยู่แล้วการเคาะหม้อไม่ได้เริ่มที่พม่าแต่เริ่มที่สเปนดังนั้นไม่แปลกที่เราจะเคาะหม้อไล่เผด็จการเรียกร้องปฏิรูปสถาบันและที่พม่าก็ชู3นิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้กันมาในขบวนการประชาธิปไตยของไทยประชาธิปไตยไร้พรมแดนไม่ว่าประชาชนประเทศไหนก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแผ่นดินที่ตนเองเกิดนั่นก็คือคำกล่าวของเพนกวินค่ะทั้งนี้ค่ะก็มีรายงานว่าหลังจากที่พิจารณาสำนวนคดีการชุมนุมของกลุ่มแกนนำราษฎรตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาผลการพิจารณาพนักงานอัยการก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง4คนค่ะ ซึ่งนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยค่ะว่าในข้อหาหลักเป็นความผิดตามมาตรา 116 ก็คือการกระทำยุยงปลุกปั่นความผิดฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามมาตรา 112 และความผิดอื่นตามพรบการชุมนุมสาธารณะพรบจราจรและอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวม 11 ข้อหาค่ะส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ต้องหายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีทางพนักงานอัยการก็พิจารณาแล้วค่ะเห็นว่าพยานหลักฐานในหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไม่มีเหตุผลเพียงพอให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งฟ้องหลังสั่งฟ้องแล้วจึงควบคุมตัวทั้ง 4 คนส่งฟ้องต่อศาลอาญา ด้านกลุ่มผู้ต้องหาเปิดเผยค่ะว่าจะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันแล้ว ขณะเดียวกันค่ะก็มีกลุ่มอาจารย์ที่เข้ามาช่วยเหลือโดยใช้ตำแหน่งข้าราชการช่วยค้ำประกันหากว่าศาลเรียกเพิ่มเติม สำหรับส.ศิวรักษ์นั้นก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่ามีท่าทีสนับสนุนแกนนำบางคนอีกทั้งการชุมนุมของคณะราษฎรเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนปี 63 ที่สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ส.ศิวรักษ์ก็โผล่ไปปราศัยด้วยไม่เพียงแค่นั้นค่ะส.ศิวรักษ์ก็ยังได้มีการปราศัยสนับสนุนการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งซึ่งก็ได้ให้เหตุผลว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ทำตามพระราชประสงค์ของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทั้งรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ที่มีพระราชดำรัสว่าไม่ให้นำกฎหมายมาตรา 112 มาใช้กับประชาชน แต่พลเอกประยุทธ์กลับนำมาใช้ถือว่าไม่เหมาะสมทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติดังนั้นเราต้องร่วมกันถีบพลเอกประยุทธ์ออกไปถีบออกไปด้วยความเคารพ ค่ะนั่นก็คือบทบาทของส.ศิวรักษ์ที่ไปร่วมชุมนุมปราศัย ส่วนประวัติของนายสมชายหอมละออนั้นก็ได้เป็นนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนดีเด่นที่มีผลงานด้านการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนปี 50 เป็นนักกิจกรรมในสมัย 14 ตุลา 16 เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสภาหน้าโดมต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องรัฐธรรมนูญและขับไล่จอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกณรงค์จนเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา 6 เป็นแกนนำในขบวนประท้วงขับไล่จอมพลถนอมที่บวชเณรเข้ามาในคืนวันที่ 5 ตุลาคม 19 ต่อเนื่องจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 6 ตุลาคม 19 ก็ต้องมาจับตาดูทั้ง 4 คนนี้ค่ะว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ หรือว่าถูกจองจำจำคุกกับคดีมาตรา 112
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย